ดีวันนี้ก็จะมาแนะนำแอป นั่นก็คือแอป ปอมนะคะ ก็คือถ้าอันนี้ ไอ้ที่มันขึ้นเป็นตัวเลขนะคะ ก็คือบวกตัวเลขแล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นโฆษณาให้เราดู เราก็ดูจนจบ แล้วแต้มมันก็จะได้มาจากการดูโฆษณานี่แหละค่ะ รอสักครู่นะคะ ดูจบแล้วก็กดออกได้เลย แล้วก็กดรับแต้มเข้าไป แล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องดูให้จบนะคะ กดออกไปเลยก็ได้ ยิ่งกดมากก็ยิ่งจะได้การ แบบว่าเหมือนกับเพิ่มแต้มให้มากขึ้น แล้วก็อีกหัวใจสำคัญก็คือการเพิ่มเพื่อน ที่ลืมไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ แล้วก็จะไม่ได้แต้มนะคะ มันตรงนี้คือการได้รับแต้มจากการดูวิดีโอของเรา ได้แต้มมานี่ก็คือหน้าตาของการ ที่ได้แต้มมาแล้วก็มาแลกได้ True Wallet 100 ก็ 207 point อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน 50 บาท แล้วก็ลิงก์ของเราก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ แอดเพื่อนมาก็จะได้ 5 แต้มค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสชวนเพื่อนของเขาก็จะเป็น LAYMON นะคะ ถ้าแอดมาก็จะได้ไป 5 แต้มแบบฟรีๆไปเลย แอดกันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ โหลดกันเยอะๆนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทำเล่นๆไปเดี๋ยวก็ได้แต้มแล้วก็ไปแลกกัน
ก็ขานะ